ข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าโจทย์เขาบอกว่าสุ่มนักเรียนสามคนจากนักเรียนทั้งหมดเลยเนี่ยสิบคนนะเป็นการสุ่มนะครับ ดูโจทย์สังเกต keyword ของโจทย์ก็คือการสุ่มนะครับ นี่คือ keyword ของเขานะครับ จากนักเรียนสิบคนเนี่ยเอามาแค่สามคน แต่ว่าการเอามาสามคนเนี่ยจะมีผู้ชายอยู่ทั้งหมดหกคน ผู้หญิงมีอยู่สี่คนก็รวมกันเป็นสิบคนพอดีเห็นไหมนักเรียนห้องเนี้ยความน่าจะเป็นที่ได้ผู้ชายสองคนความต้องการคือเขาต้องการผู้ชายสองคน แล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนเป็นเท่าไหร่ โจทย์ถามหาว่าความน่าจะเป็นนะความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นคืออะไร ความน่าจะเป็นก็คือผมให้สัญลักษณ์เป็นตัว P แล้วกัน ความน่าจะเป็นหาได้จาก เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส N คือจำนวนนะครับ S ก็คือ Sample Space ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมด ข้างล่างคือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ เหตุการณ์ทั้งหมด เอ็น อี คือที่โจทย์ถามหาครับจำนวนที่โจทย์ถามหา โจทย์ถามหา โจทย์ถามหาแล้วหารด้วยทั้งหมดนะครับ นี่คือความน่าจะเป็นนะครับ อ่างั้นโจทย์นี้เราก็ต้องไปหาเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนสิ มาดูเหตุการณ์ทั้งหมดคืออะไรเนี่ยครับ เหตุการณ์ทั้งหมด สุ่มนักเรียนมาสามคนจากนักเรียนทั้งหมดสิบคนนะสุ่มมาสามจากสิบสุ่มสามจากสิบคำว่าสุ่มก็คือมันจะมีสูตรอยู่การสุ่มนะครับ การสุ่ม ก็จะใช้เป็น factorial นะครับ ก็คือ n fact หารด้วยในวงเล็บ n ลบ r fact คูณ r fact ไอ้ factorial นี่คืออะไรสมมุติผมเขียนเป็นห้า fact ห้า fact มันก็คือห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งนั่นเองเนาะห้า fact สมมุติสิบเจ็ด fact อะสิบเจ็ด fact ก็คือสิบเจ็ดคูณสิบหกคูณสิบห้าไล่ไปเรื่อยๆ ถึงคูณสองคูณหนึ่งนะครับ อันนี้คือ factorial เนาะโอเค นี่เข้าใจคำว่า factorial แล้ว นี่ก็ไปดูว่า n fact n คือจำนวนทั้งหมดครับจำนวนทั้งหมด ทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมดสิบคน r คืออะไร r ก็คือจำนวนที่สุ่มจำนวนที่สุ่มมาก็คือมีอยู่สามงั้นในข้อนี้เนี่ย n คือสิบ r คือสามนะครับ n คือสิบ r คือสามก็เลยได้เป็นสิบ fact หารด้วย n ลบ r ก็คือสิบลบสาม fact fact อยู่ข้างนอกนะ แล้วคูณด้วย r fact ก็คือคูณด้วยสาม fact นะผมจะไล่ดูข้างล่างก่อน ข้างล่างคือสิบลบสามเหลือเจ็ด fact คูณกับอะไรเอ่ยสาม fact ถูกไหมคูณกับสาม fact ข้างบนก็คือสิบ fact ผมก็จะไล่สิบ fact ก็คือสิบคูณเก้าคูณแปดคูณเจ็ดผมจะหยุดไว้แค่นี้ ติด fact คาไว้ เพราะว่าก็เจ็ด fact ก็คือเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามไล่ลงไปเรื่อยที่หยุดไว้แค่นี้เพราะอะไรตัดนี่ไง เห็นไหมส่วนไอ้สาม fact ข้างล่างเนี่ยมันคือสามคูณสองเห็นไหมสามคูณสองคูณหนึ่งนั่นแหละสามคูณสองคูณหนึ่งตัดได้ก็ตัดไป สาม หนึ่ง สาม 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 เป็นเก้า สองไปตัดแปด สอง สี่ เป็นแปด สี่คูณสาม สิบสอง สิบสองคูณอีกสิบก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมได้ เอ็น เอส รอแล้วก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบผมจะใส่รอไว้เลยคือหนึ่งร้อยยี่สิบ นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดคือหนึ่งร้อยยี่สิบวิธีที่เป็นไปได้นะครับทีนี้ไปดูที่ว่าโจทย์ถามหาอะไรนะ เอ็น อี ก็คือที่สิ่งที่โจทย์ถามหา ในการเลือกสามคนเนี่ย เลือกจากผู้ชายหกคน แต่เลือกมาแค่กี่คนเลือกมาแค่สองงั้นหกเนี่ยคือ n เลขสองตัวนี้ก็คือก็คือ r นะครับสิ่งที่เลือกอันนี้คือทั้งหมด n คือหก r คือสองอ่ะมาดูผู้ชาย เลือกผู้ชาย สูตรเดิมครับ n fact ครับหก fact หารด้วย หกลบสอง fact คูณสอง fact อ่าอย่างนี้ n fact หารด้วย n ลบ r fact คูณ r fact ทำข้างล่างก่อน หกลบสองได้อะไรหกลบสอง ลบหกลบออกไปสองเหลือสี่นะครับเหลือสี่ fact แล้วสอง fact สอง fact มันก็คือสองคูณหนึ่งก็ได้สองเหมือนเดิมแหละเนาะใส่เลขสองไปเลยข้างบนเอาไล่เลยหกคูณห้าคูณสี่หยุดไหมหยุด มันจะได้ตัดข้างล่างไงนี่เราไปไล่ หกไปตัดเอาสองไปตัดหก สอง หนึ่ง สอง สอง สาม สามคูณห้าเป็นสิบห้าแสดงว่าผู้ชายเนี่ยได้อยู่สิบห้าวิธี นะผู้ชายได้อยู่สิบห้าวิธีเสร็จแล้วผู้ชายนี่มาดูของผู้หญิงมั่ง ผู้หญิง ผู้หญิงมีทั้งหมดสี่คนแต่เลือกมาแค่คนเดียวงั้นจำไว้เลยว่าสี่ สี่เลือกหนึ่งเนี่ยมันก็ได้สี่วิธีครับสี่เลือกหนึ่งได้สี่วิธี อ่าอย่างเช่นเจ็ดเลือกหนึ่งก็ได้เจ็ดวิธีจริงไหมลองลองพิสูจน์ดูก็คือ n fact หารด้วย n ลบ r fact ก็คือสี่ลบหนึ่งแล้วก็ fact คูณด้วยหนึ่ง fact หนึ่ง fact ก็ได้หนึ่งอะแหละเห็นไหมข้างบนเป็นอะไรก็คือ สี่ คูณ สาม fact ติดคาไว้เพราะว่าอะไรรู้ไหมข้างล่างมันสี่ลบหนึ่งเหลือสาม fact ไงแล้วก็คูณหนึ่งตัดนะก็ได้สี่วิธีเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องจำก็คือ อ ถ้าเป็นอย่างเนี้ยสี่เลือกหนึ่งเนี่ยข้อเนี้ยสี่เลือกหนึ่งก็ได้สี่วิธีสิบเลือกหนึ่งก็ได้สิบวิธีแปดเลือกหนึ่ง ก็ได้แปดวิธีมันจะได้เร็วๆเร็วเร็วขึ้นงั้นอันนี้ได้ออกมาคือกี่วิธีนะ ได้มาคือสี่วิธี แล้วเสร็จแล้วมาทำอะไรกันเนี่ยไอ้สิบห้ากับสี่เนี่ย keyword มันมีอีก keyword หนึ่งตรงเนี้ย เนี่ยใกล้ๆตรงเนี้ย และ และนี่คือ keyword ในการทำ นะครับและชายสองคนและหญิงหนึ่งคนอ่าเห็นไหมชายสองคนและหญิงหนึ่งคนและเอาไปคูณครับ และคือเอาไปคูณสิบห้า สี่ หกสิบ สิบห้า สี่ หกสิบผมก็เอาไปไว้ข้างบนนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหา อ่าและเอาไปคือเอ่อ และเอาไปคูณหรือเอาไปบวกและเอาไปคูณหรือเอาไปบวกนะอ้าวได้แล้วตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ หกหนึ่งหกหกสองสิบสองคำตอบข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนสองครับ เรียบร้อยครับ